สวัสดีครับ พี่น้องจังหวัดขอนแก่นผมป๋าลองครับ ผมถ่ายที่หน้าร้านผมแล้วลงลาบไอ้ต๋องนะครับยังไม่เปิดกำลังจะเปิด วันนี้ฝนทั้งวันเลยครับ ดูท้องฟ้าจังหวัดขอนแก่น ตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ ฝนจังหวัดขอนแก่นตั้งแต่เมื่อวาน อันนี้ถนนมิตรภาพครับที่มาจากอุดรมาจากเซ็นทรัลนะครับ ถนนมิตรภาพดูมืดไปหมดเลยครับ ดูท้องฟ้าครับมืดตึ๊บ ตกอย่างนี้มาตลอด ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ ตั้งแต่เมื่อวาน รู้สึกว่าขอนแก่นเราจะโดนพายุ ตอนนี้ถนนรอบเมืองนะครับ รอบเมืองขอนแก่น ถนนสาย เทคนิคเอเชีย อย่างนี้วิไลเอเชียนะครับ ท่วมไปหมดแล้วครับ แล้วก็แถวมอภาคนะครับรถก็วิ่งแทบไม่ได้ แถวมอภาคนะครับ ครับรถแถวมอภาครถก็วิ่งแทบไม่ได้ อันนี้มาจากอุดรครับมาจากเซ็นทรัลนะครับ โอ้โหมันติดมันนั้นเยอะจริงๆครับ ยอมรับเลยครับว่ามันตกจริงๆครับ ใครที่อยู่จังหวัดขอนแก่นก็ <laughs> ถามข่าวด้วยนะครับ ถามข่าวถามข่าวพ่อแม่ด้วย น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ก็ขึ้นสูงนะครับน้ำชีก็ขึ้นสูง แล้วก็ ผมถ่ายบรรยากาศตอน ห้าโมงสี่โมงกว่าห้าโมงนะครับตอนนี้ก็ก็มืดแล้วครับมืดแล้ว พอท้องฟ้ามันมืดไปหมดเลยท้องฟ้า ครับ ทางนี้มาจากอุดรนะครับมาจาก เซ็นทรัลนะครับมาจากเซ็นทรัล ดูมองไม่เห็นไฟแดงเลยครับ ถนนช่วงนี้มันก็สูงอยู่ครับ ถนนมันก็สูง ครับ นี่ก็ลงลาบไอ้ต๋องเลยไปก็เป็นลงเหล้าทางโน้นก็บิ๊กซีครับดูฝน ทางโน้นมาจากโคราชครับมาจากโคราช รถที่มาจากโคราชอยู่ฝั่งโน้นนะครับรถที่มาจาก